พี่บ่วงครับ อันนี้ความจริงหรือ fake news หรอครับ https colon slash slash www facebook com slash share slash p slash หนึ่ง afterpivo slash
หืม fake news หรือความจริง เดี๋ยวนะ อะไรครับเนี่ย พี่บิ๊กโพสเหรอ เพิ่งทราบเมื่อคืนว่าแม่ยายแอบติดตามช่อง YouTube ด้วย ทั้งๆที่ไม่รู้ภาษาไทยและอังกฤษ แต่ด้วยความมุมานะ ก็นั่งไล่แปลคลิปสั้นจนหมด แม่ยายไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงต้องเอาลิ้นไปแตะกระจิบตัวเองด้วย นี่มันเป็นเรื่องปกติของเด็กผู้ชายเหรอ เลยเอาไปปรึกษาพ่อตา พ่อตาที่เพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน เจอคำถามนี้เข้าไปก็ขมวดคิ้วทันที เพราะพ่อตาพอจะเดาทางเด็กแบบนี้ได้ และไม่อยากให้แม่ยายที่เป็นคนเรียบร้อยและอ่อนโยนเข้าใจตัวผมผิด ก็เลยตอบกลับไปว่าก็ปกตินะ ตอนเด็กๆ ใครเขาก็เล่นกันแบบนี้ เมื่อแม่ยายได้คำตอบก็โล่งใจ แต่ก็ยังไม่มั่นใจมากนักว่าเป็นเรื่องปกติ ก็เลยโทรไปถามลูกชายคนเล็กกับญาติอีกสองคนเพิ่มเพื่อเป็นการเก็บข้อมูล แต่คำตอบที่ได้มานั้นไม่เหมือนกับคำตอบของพ่อตา ก็เลยไล่สอบถามคนไปเรื่อยๆอีกหลายรายจนกระทั่งมาเจอกันเมื่อวานตอนทานอาหารร่วมกัน หลังการรับประทานอาหาร แม่ยายได้เดินมาสะกิดแฟนผมแล้วฝากมาถามว่ามันทำได้จริงเหรอหรือว่าเป็นแค่มุก ผมที่ไม่ได้ตัวเอ่อผมที่ไม่ได้ตั้งตัวสำหรับคำถามก็ได้แต่ยิ้มหวานแล้วตอบกลับไปว่าจริงครับ แม่ยายตกใจเอามือทาบอก แล้วถามว่านี่เธอตัวอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ความจริงหรือ fake news ผมก็ไม่สามารถทราบได้ครับ ผมเออผมกลายเป็นช่องเช็ค fact ไปตั้งแต่เมื่อไหร่นี้ ผมไม่ใช่ช่องเช็ค fact นะครับ ไม่ใช่ช่องเช็ค fake news นะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่ทราบเลย fake ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่เหรอ แล้วพี่บ่วงทำได้ไหมทำอะไรครับ แล้วยายถามพี่บ่วงยังครับ แม่ยายครับ แม่ยายไม่ใช่ยาย แม่ยายพี่บิ๊กผมไม่รู้จักครับผม พี่บิ๊กเขาอยู่ไต้หวัน ก็ใน หนึ่งพันหกร้อย คนนี้บ่วงรู้จักเพื่อนมากที่สุด ก็ถามบ่วงได้ไหมล่ะ ผมรู้จักเพื่อนผมมากที่สุดมันก็ไม่ไม่ได้หมายความว่ารู้ทุกเรื่อง
What if ฝั่งลิเบรัลมีเครื่องย้อนเวลา https colon slash slash youtube be slash ลี่หนึ่ง cplys tuger สี่ สี่เท่ากับ bn หก mf จิน jb สาม back ny
โอ้โห อะไรกันเนี่ย What if ฝั่ง Liberal มีเครื่องย้อนเวลา อะไรนี่ อ๋อ โอ้ย คลิปแบบนี้ผมไม่น่าจะดูได้นะ น่าโดนหรือเปล่าน้อง ขึ้นเสียงกับนาตูทำไม ก็นาตูเขาพิมพ์อะไรแบบว่ามันไม่ make sense มากครับ มันเรื่องปกตินะ พิมพ์มามันน่าหงุดหงิด พี่บ่วงตั้งแง่กับนาตูหรือไม่อย่างไรผมขอถาม อืม ผมอาจจะตั้งแง่กับนาตูเกินไปครับ มันเป็นความผิดของผมเอง พี่บ่วงกำลังใช้อารมณ์หรือไม่ ใช่ครับผมกำลังใช้อารมณ์ ใช่ไหมลักกี้ ต้องสงบสติอารมณ์ลงหน่อยนะ ขอโทษนะตูซะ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 ขอโทษครับนะตู น้ำตาลตกก็สั่ง After You มากินนะบ่วง เออ ไม่ได้กิน After You มานานแล้วนะ แต่ว่าไม่กินดีกว่า